แม่ใหญ่คือ Ocean Life Insurance คือบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิต
โอเชียนมารีนา
มี Ocean Marina มีโรงแรมโมเวนพิกอัสราที่หัวหิน
อัสราหัวหิน
มี office building 2ตึก Ocean Tower 1 Ocean Tower 2ลูกชายคนโตคือ Ocean Glass แล้วก็มีบริษัทบรรดารากรุ๊ปที่ทำโรงแรมบริษัทนี้ทำโรงแรมโดยเฉพาะ
ทำโรงแรม
จบกลับมาใหม่ๆเนี่ยก็กลับมาทำงานตอนนั้นอยู่อิตาเลียนไทยเป็น site engineer เป็นพนักงานกินเงินเดือน เงินเดือน10,000 กว่าบาท
คือจริงๆรู้ว่าปลายทางเราก็ต้องมาทำตรงนี้แหละใช่ไหม
ไม่เคยคิด
จริงเหรอกะสร้างเองเลยเหรอ
ต่อให้เป็นลูกหลานเจ้าของอ่ะกระโดดเข้าไปโดยที่เราแบบเรียนจบมาใหม่ๆไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความสามารถผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีว่าคนอื่นก็มองเราแปลกๆ
รายได้จากธุรกิจนี้ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ท่าเรือประมาณ300ต่อปีอ่ะ feeling ประมาณ100โรงแรม2โรงน่าจะประมาณสัก200ประมาณสัก600สร้างคอนโดสร้างหมู่บ้านจัดสรรสร้างแล้วก็ขายปีที่แล้วรายได้รวมนะฮะปีที่แล้วรายได้รวมก็ประมาณ1,000 ล้าน ถ้าคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเป็นลูกเจ้าของชี้นิ้วสั่งอย่างเดียววันๆไม่เคยเดินตรวจไซต์งานเลยไม่กล้าตากแดดไม่กล้าตากแดดกลัวฝุ่น
ลงไปดู อืม
ไม่รอดฮะ มันก็มีทั้งประสบผลสำเร็จและไม่ประสบผลสำเร็จ
นี่วันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องธุรกิจนะ
ได้
เปิดเผยเต็มที่นะได้
ทุกอย่างไม่ปิดบังอยู่แล้ว
ตัวเลขก็บอกได้เหรอ
บอกได้หมดแล้วไม่มีอะไรปิดบัง
เฮ้ยจริงเปล่า
ไม่ได้ list ในตลาดไม่มี
ไม่มีใครตามจี้เรา
ใครตามบี้ตามจี้
ตอนนี้พี่พงษ์ทำ Ocean Property ใช่ไหม
ใช่
สินทรัพย์ที่ดังๆของ Ocean Property ก็มี Ocean Marina ที่พัทยา
มี Ocean Marina ที่พัทยาแล้วก็มีโรงแรม
โรงแรมชื่อ
โมเวนพิกอัสราที่หัวหิน
อัสราหัวหิน
แล้วก็มี office building 2ตึก Ocean Tower 1 Ocean Tower 2
ซึ่งอยู่ตรงแถวอโศก
อโศกใช่โอเชียนทาวเวอร์1อยู่ตรงข้ามอยู่แถวศูนย์เศรษฐกิจ
ใช่ไหม
โอเชียนทาวเวอร์2อยู่ซอยวัฒนาอยู่ตรงข้ามตึกแกรมมี่ใช่อยู่อโศก
ก็มี4 property ที่เราเป็น owner
ใช่แล้วที่เหลือก็คือขายที่เหลือสร้างขาย
สร้างขาย
ยกเว้นท่าเรือโรงแรมออฟฟิศอันเนี้ยเราเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
อันนี้คือ recurring ก็คือสร้างแล้วปุ๊บเราเก็บรายได้ปล่อยเช่า
ปล่อยเช่าเก็บตังค์โรงแรมที่จริงก็คือเช่าแหละถูกไหมฮะเราไปจ่ายตังค่าห้องพักก็คือเราไปเหมือนเราไปเช่ารายวัน
ใช่เช่า มาทำตรงนี้ได้ยังไงเป็นใครคุณเป็นใคร
เริ่มต้นมาจากเรียนจบนะเรียนจบเป็น Civil Engineer เป็นวิศวโยธาตรีโทมาจากอเมริกาแล้วก็จบกลับมาใหม่ๆเนี่ยก็กลับมาทำงานตอนนั้นอยู่อิตาเลียนไทยเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานเป็น
เดี๋ยวก่อน
site engineer เป็นพนักงานกินเงินเดือน10,000 กว่าบาทก็คืออยู่สุวรรณภูมิอยู่2ปี แล้วก็พี่ที่ทำงานด้วยกันเขาลาออกไปทำบริษัทCM Consult บริษัท Consult แบบที่ควบคุมงานก่อสร้างควบคุมโครงการเนี่ยเขาชวนไป
อ่าอ่า การ ก่อสร้าง เป็นก็คล้ายเป็น project manager ถูกไหมอ่า
เราก็โอเคได้ ใช่ใช่เป็น project manager เป็น PM
อ่า
แล้วก็โอเคโอเคพี่ก็ส่งเรซูเม่ไปเขาก็สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บผ่านไปสักวันหนึ่งมั้งคุณน้าโทรหา
คุณนะซึ่งเป็น
ตอนนั้นเป็นกรรมการผู้จัดการเป็น CEO ของ Ocean Property อยู่
CEO Ocean Property
ก็โทรหาเฮ้ยหลานเรียนจบมาโอเค
อ๋อ
<laughs> มาช่วยงานกัน
อืม
มาทำงานกับน้าดีกว่า
ธุรกิจครอบครัวหน่อย
มาทำงานด้วยกันดีกว่า
อืม
เห็นเรียนจบตรงทางสายนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
มาเป็นวิศวกรมาช่วยกันดีกว่า อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยที่ได้เข้ามาทำที่ Ocean Property
อ้าว
ไม่เคยสมัครกับ Ocean Property ไม่เคยสมัครตรง
มันก็ต้องมาทำอยู่แล้วมะมันก็ธุรกิจของครอบครัวเราป่ะ
ไม่ เคยคิดจะทำไงแล้วก็ไม่เคยสมัครแล้วคนที่สัมภาษณ์งานจริงๆคนแรกเลยที่สัมภาษณ์งานก็คือไม่ใช่คุณน้าเป็น MD ของบริษัทที่เป็น PM เนี่ยเรียกผมไปสัมภาษณ์
เออ
เสร็จแล้วเขาส่งเรซูเม่ผมอะมาให้ทางคุณน้า
เออซึ่งตอนนั้นรู้ไหม
ซึ่งเขาไม่รู้เขาคุณน้าน่ะไม่รู้หรอกเพราะผมอะไม่ได้ใช้นามสกุลเดียวกับสกุลด้วย
ว่า อ่าคือเขาไม่รู้ว่าพนักงานคนเนี้ยคนใหม่เนี่ยเป็นใครเป็นญาติกับเจ้าของ
เขาไม่รู้ว่าผมมาเป็นญาติ ไม่รู้เขาไม่รู้
แล้วตัวเองรู้ไหมว่าเนี่ยเป็นธุรกิจ
ไอ้เขาส่งไปเขาไม่ได้บอกผมไง ผมสัมภาษณ์งานกับเขาเสร็จปุ๊บเขาเห็นว่าโอเคคนนี้ออกพอใช้ได้นะแล้วก็ทางคุณน้าเนี่ยเขากำลังต้องการวิศวกรเข้ามาช่วยงานที่บริษัทพอดีโดยที่ Ocean Property กับบริษัท CM บริษัท CM เนี่ย
CM เนี่ย
มีโปรเจกต์ร่วมกันอยู่
อ๋อ CM
ก็คือ Ocean Property เนี่ยจ้าง CM เนี่ย ควบคุมงานสมัยนั้นทำโรงแรมอัศราที่หัวหิน
อ่าอ่า
เขาคุมให้เขาดูแลโปรเจกต์นี้อยู่ก็เลยเหมือนกับเอ้ยมี
น้องคนนี้
engineer คนไหนส่งเรซูเม่มาให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยจะต้องการใช่ต้องช่วยกันหาคน
คือช่วยกันหาคนคือเอาใหม่เอาใหม่ คือ Ocean Property เป็นลูกค้า
ใช่เป็นลูกค้าเขา
ของ CM นี่ก็ไปสมัครงานที่ CM
ถูกต้อง
แล้ว CM เนี่ยก็คือไม่มีใครรู้ว่าคนนี้เป็นลูกหลานของลูกค้า
ไม่รู้เพราะว่าเพื่อนร่วมงานชวนไป
ชวนไปสมัคร
สมัครด้วยกันใช่
จนกระทั่งเรซูเม่ของเรา
พี่ที่อิตาเลียนไทยชวน ไปถึงคุณน้า
ไปถึงฝั่งลูกค้าคือฝั่ง Ocean Property ซึ่งดันเป็นน้าเรา
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
เขาก็เลย
เขาก็เลยโทรหาคุณแม่บอกว่ามาช่วยงาน
ทำไมไม่แล้วทำไมไม่สมัครที่บริษัทของครอบครัว
ทำไมถึงไม่มาทำด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็เพิ่งเรียนจบเราอยากจะหาประสบการณ์เราอยากจะสมัยนั้นอาจจะคิดว่าต่อให้เป็นลูกหลานเจ้าของอ่ะกระโดดเข้าไปโดยที่เราแบบเรียนจบมาใหม่ๆไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความสามารถ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีว่าคนอื่นก็มองเราแปลกๆ
คือจริงๆรู้ว่าปลายทางเราก็ต้องมาทำตรงนี้แหละใช่ไหม
ไม่เคยคิด
จริงเหรอกะสร้างเองเลยเหรอ
ไม่เคยคิด
อ่า
ไม่เคยคิดเลย
ความใหญ่ของ Ocean Property ตอนนั้นเนี่ย มีสินทรัพย์หรือว่ารายได้เท่าไหร่
ท่าเรือประมาณ300 ออฟฟิศ building ต่อปีอะ
ต่อปี
building ประมาณ100
อ่า
โรงแรมสองโรงน่าจะประมาณสัก200 ประมาณสัก600
โหไม่เคยคำนวณมาก่อนนะอ่ะ อ่า รวมๆแล้ว600อันนี้คือรายได้ที่ได้มาไม่รวม
เป็นรายได้เรียกว่าต้องบอกว่าน้ำซึมบ่อทรายนะเป็น stable income
เรื่อยๆ
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นรายได้เก็บค่าเช่ารายปี
ก็เฉียด ครึ่งพันล้านครึ่งพันล้านนะของรายได้จากซีรีส์แต่มันไม่ใช่แค่นั้น
ครึ่งพันล้าน ก็มีเพื่อขาย
อ่ะเพื่อขาย
ก็คือสร้างคอนโดสร้างหมู่บ้านจัดสรรสร้างแล้วก็ขายมันก็เป็นรายได้กลับเข้ามา
ปีหนึ่งสร้างประมาณกี่โปรเจกต์
ปีนึงเราจะมีประมาณ 2-3 โปรเจกต์ครับเราไม่ได้เป็นอสังหาเจ้าที่แบบเน้นสร้างขายเป็นหลักเท่าไหร่นัก
อืม
เพราะเราจะมีอย่างที่บอกเราจะมีพวกธุรกิจปล่อยเช่าด้วยปีที่แล้วรายได้รวมนะฮะปีที่แล้วรายได้รวมก็ประมาณ1,000 ล้าน
รวมพันล้าน
ก็ ครึ่งๆแต่ที่บอก 500-600 ล้านมาจากเช่าขายก็อยู่ประมาณ 400-500 ล้าน
อ่า
บางคนถามว่าโหช่วงโควิดเจ็บไหมอสังหาต้องบอกก่อนหลายๆคนเจ็บโอเชียนเนี่ยโชคดีมากธุรกิจเรา
เออใช่
diversify
ทำหลายรูปแบบ
ทำหลายรูปแบบอย่างที่บอกเมื่อกี้มีทั้งท่าเรือได้รับผลกระทบถือว่าน้อยมาก
ท่าเรือ จริงเหรอเออ
เรือส่วนใหญ่ 400-500 ลำที่จอดอยู่ที่เรานะฮะประมาณสัก80 ลำเนี่ยเป็นพวกเขาเรียก charter boat คือเช่าเหมาลำไปเกาะ
เช่าเหมาลำไปเที่ยว
อันเนี้ยได้รับผลกระทบไหมได้นักท่องเที่ยวหายต่างชาติไม่มีถูกไหมฮะช่วงนั้นก็ down ไปแต่ส่วนใหญ่ที่เหลืออีก3 4 300 400 ลำเนี่ยมันเป็นพวก private yacht
มีเจ้าของ
เศรษฐีเจ้าของมีตังค์นะฮะก็
ไม่ได้รับผลกระทบ
มาไม่ได้ข่าวนะเศรษฐีขายเรือทิ้งเนื่องจากพิษเศรษฐกิจอะไรเงี้ยไม่มีไง
<laughs> ไม่มี
ไม่มีเราไม่เห็นแบบเฟอร์รารี่มาเฟอร์รารี่แลมโบกินี่ประกาศขาย
ล้นตลาด
เนื่องจาก
โควิด
โควิดอะไรเงี้ยไม่มีฮะ
อ่า อ่า
พวกเศรษฐีมีตังระดับบนมหาเศรษฐีก็
เขาก็เก็บไว้
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหากลับกลายเป็นช่วงโควิดเนี่ย ธุรกิจเรือธุรกิจขายเรือนะฮะเอาพูดถึงซื้อขายเรือนะ
ซื้อขายมันบูม
บูมกว่าดีกว่าด้วย คนไทยมีตังเที่ยวต่างประเทศไม่ได้
ใช่
ไม่รู้จะทำอะไรดี
คัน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 อยากใช้เงิน
ไม่รู้จะทำอะไรดีอยากใช้อันนี้พูดเรื่องจริง่
ใช
จะสังเกตว่าอสังหาช่วงโควิดเนี่ยภาพรวมของประเทศอาจจะแย่แต่จะมีอยู่ 3-4 จังหวัดที่ขายดี
เออ
พัทยาหัวหินเขาใหญ่
อะไรขายดี
อสังหาเนี่ยหมายถึงคอนโดแล้วก็บ้าน
เพราะ
คนไทยมีตังค์ไม่รู้จะไปไหนช่วงนั้นต่างประเทศห้ามไปแล้วยิ่งช่วงโควิดเนี่ยมีอยู่พักหนึ่งมัน work from home
อืม
มันอะไรนะเขาเรียกอะไรต้อ
คือ
งเก็บตัวเขาเรียกอะไรนะ
อยู่จำกัดพื้นที่อะโดนกัดแหละ
กักตัวโดนอะไรเนี่ยโดนกักตัวห้ามออกไปไหนเนี่ยเราจะสังเกตว่าไฮโซโพสต์รูปอยู่บ้านพักตากอากาศ
เต็มไปหมดเลย
กรุงเทพหัวหิน เขายงเขาใหญ่อะไรก็ตามที่อยู่รอบๆกรุงเทพเนี่ยขายดี
ใช่ กลายเป็นโอกาสของเรา
ขายดี ขายดี
เพราะว่าเรา
ขายดี
เขาได้เอาเปลี่ยนวิกฤตของคนอื่นเป็นโอกาสของเราใช่ไหม
ใช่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 ขายดี
ขอมาแตะเรื่องโอเชียนมารีนาหน่อยเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีหลากหลายเรารู้แหละไอตัวคอนโดออฟฟิศอะไรพวกนี้ว่า
ครับ ทั่วไปใครๆก็ทำ
ใครๆก็ทำว่ามันก็มีที่มาแล้วก็สร้างตึกแล้วก็ขายไป
ใช่
แต่ตัวท่าจอดเรือเนี่ยธุรกิจมัน
ถ้าจอดเรือ
มันทำยังไงอะกลไกมันคืออะไร
ต้องเริ่มต้นมาจาก ผมเป็น gen 3แล้วนะ
อาจารย์สามเหรออ๋อตั้งแต่คุณตา
เราเป็น gen 3 ละ gen แรกตั้งแต่คุณตาเนี่ย vision ท่านสมัยนั้นก็คือไปดูงานเที่ยวดูงานต่างประเทศแม้กระทั่งสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรพวกนี้นะฮะ ท่านมองเห็น ธุรกิจท่าเรือเนี่ยโอเชียนมารีน่าเนี่ย copy model ท่าจอดเรือเนี่ยมาจากฮ่องกงก็คือเราถึงมี yacht club มี member
อ๋อเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยไหมตอนนั้น
เป็น ไม่แน่ใจ
แต่มันนานมากแล้วนะ
มันท่าเรือมันอยู่มา
มีภูเก็ต
30พออายุบริษัทนะ30 กว่าปีเหมือนกันใกล้ๆเคียงกับอายุบริษัทก็เป็นโปรเจกต์แรกๆของ
อ่าอ่า
Ocean Property เลยพร้อมๆกับตรงนั้นมีท่าเรือแล้วก็มีโรงแรมกับคอนโด1แท่ง
ได้
น่า30 กว่าปีโรงแรมเองก็เกือบ30 ปีแล้วเหมือนกัน
อืม
ออฟฟิศตึก office building 2ตึกนี้ก็ประมาณ30 กว่าปี
ก็มาพร้อมๆกัน
ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกๆสมัยคุณตาเป็น vision ของท่านที่มองว่าธุรกิจท่าเรือ
เขาก็บุกเบิก
น่าจะเป็นธุรกิจที่เติบโตและได้รับความนิยมในอนาคตได้
คือ vision ไปไกลมากเนาะ
แล้วเฉพาะตลาดเมืองไทยอาจจะเพิ่งเปิดตลาดใหม่ๆแต่ว่าเพื่อนบ้านเรามีหมดแล้วถูกไหมฮะแล้วก็ภูเก็ตเองก็น่าจะเปิดใกล้ๆเคียงกันในจังหวะเดียวกันของโบ๊ทลากูนก็น่าจะเปิดใกล้ๆเคียงกันจริงๆก็เป็นเพื่อนทางธุรกิจที่เป็น
อ่า
partner กันนะครับทางโบ๊ทลากูนเองก็เปิดขึ้นมาแล้วก็มองว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจที่ไปได้
อ๋อ คือที่จอดเรือนี่คือมันดำเนินยังไงซื้อขายยังไงปล่อยเช่ายังไง
ไม่ได้ซื้อขายมันเป็นการเช่าก็คือเจ้าของเรือเนี่ยมาเช่าช่องจอดก็เซ็นสัญญาเช่าเหมือนจะบอกว่าเหมือนเช่าที่จอดรถก็ได้เหมือนเราเช่าที่จอดรถรายเดือนนะฮะก็คือเขามาเซ็นสัญญาว่าเขาเรือเขาขนาดเท่าไหร่ราคาค่าเช่าต่อเดือนก็จะไปตามขนาดลำเล็กๆเริ่มต้นก็ประมาณ10,000
เออ เช่าที่
กว่าบาทต่อเดือนแล้วก็ไปจนถึงลำใหญ่ๆแบบพวก
อืม
superyacht ที่พวกนั้นค่าเดือนเดือนนึงก็เป็นแสน
แค่ค่าจอดเฉย
ตัวนั้น ก็ไปตั้งแต่ประมาณ100 ฟุตถูกไหมพวกลำใหญ่ๆ
ๆอ่า
ใช่ถ้าค่าจอดครับค่าจอดอันนี้เป็นค่าจอดส่วนใหญ่ลูกค้าก็เซ็นสัญญาเช่ารายปี
อ่า
เหมือนเขาจอดช่องนี้นะเซ็นสัญญา1 ปีแต่ค่าเช่าเราคิดเดือนต่อเดือนอยู่แล้วอย่างที่บอกคล้ายๆกับการเช่าที่จอดรถแหละ
ต้องรวยขนาดไหนอะ รวยขนาดไหนถึงต้องแบบว่าสามารถจอดทิ้งแล้วเขาก็ไม่ได้ไปทุกวันอะเนาะไม่ได้เข้าเข้าออกออกทุกวันใช่ไหม
ก็ ลูกค้าเศรษฐีคนไทยใช้น้อยหน่อยแต่ถ้าต่างชาติก็จะใช้เยอะหน่อยสัดส่วนคนไทยจะน้อยกว่าประมาณ4 30 35 40% ต่างชาติ60แต่อย่างที่บอกฮะหลายๆปี 4-5 ปีย้อนหลังมาเนี่ยตลาด
คนไทย
charter boat ตลาดท่องเที่ยวตลาดเรือยอชต์ในบ้านเราเนี่ย
อื ม
ค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ
อืม
ลูกค้าคนไทยเราเพิ่มขึ้นตอนนี้น่าจะแตะเกือบจะ 50-50 แล้วครับ
โห
ก็คือจำนวนเจ้าของที่เป็นคนไทยเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อ่า แล้ว cost ของเราในการ operate ตรงท่าเรือเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
ธุรกิจท่าเรือเนี่ยมันเริ่มต้นยากตอนที่เราลงทุนครั้งแรก
อืม
ค่าใช้จ่ายหลักๆก็คือเรื่องคน
มาดูแล
มาดูแลแล้วก็เรื่องมีรปภ.มีกล้องวงจรปิด เรามีน้ำไฟบริการมีเรือแต่ละลำก็จะ มีเขาเรียกตู้จ่ายน้ำจ่ายไฟให้สามารถเสียบน้ำเสียบไฟได้แต่โอเคค่าไฟก็คิดตามมิเตอร์ต่อหน่วย
อืม เสียบเข้าไป
แต่ว่าเราก็ต้องให้บริการพวกนี้หมด
อืม อืม
มันลงทุนก้อนแรกมากกว่าที่เป็นก้อนใหญ่ต้องทำเขื่อนขุดลอกเอาทรายเอาดินเอาทรายที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเอาออกถูกไหมฮะหรือถ้ามันถึงจะมีความลึก
อืม
มากพอที่เรือจะเข้ามาจอดได้ในช่วงจังหวะที่น้ำลงด้วยก็แล้วแต่เนี่ย
มาจอดอืม อืม
น้ำลงเรือก็ยังอยู่ได้
เดี๋ยวได้ อยากจะรู้ว่านานแค่ไหนลงทุนก้อนแรกแล้วกว่าจะได้ทุนคืนกว่าจะเริ่มทำกำไร
น่าจะมีเกือบ20 ปี
จริงป่ะอ๋อ
โดยเฉพาะสมัยก่อนธุรกิจเรืออาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่คนไทยนิยมมากนักเพราะสมัยก่อนเรือที่จอดอยู่ที่ค่อนข้างน้อยจำนวนลำเนี่ยน้อย
อ๋อ อืมน้อย
แล้วก็ค่อยๆอย่างที่บอกคุณต้องลงทุนเขื่อนลงทุนทุกอย่างไปก่อนแล้วมีเรือจอดอยู่ไม่กี่ลำ เรามีเขาเรียกแขนเราเรียก ตัวเพียเนี่ย
อ่า
มีแค่เพีย2เพียเอง แล้วก็ค่อยขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้รับรองรับได้กี่ลำนะ
แล้วสูงสุดเกือบ500ลำครับ
โอ้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
แต่ใช้เวลานานครับกว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ใช่ใช่
เนาะกว่าจะมา make revenue ได้คืนทุนได้
เพราะมันเป็นธุรกิจที่ มันต้องค่อยๆเรือมันต้องค่อยๆเข้ามาเรือน้อยคนก็ไม่อยากมาจอดถ้า
อืม
facility ไม่ดีไม่พร้อม
อืม
มันก็ต้องค่อยๆค่อยๆ build up ขึ้นมา
พี่พงษ์อยู่ในธุรกิจนี้มารวมๆแล้วก็20ปีแล้วไหมที่ทำของครอบครัวเนี่ย
ครับ
ความเป็นทายาทเนี่ย มันมีผลดีผลเสียยังไงในการ ประสบความสำเร็จในอาชีพของเรา
ต้องบอกว่าวันที่เริ่มเข้ามาทำบริษัทใหม่ๆเนี่ย
อืม
บอกคุณน้านะที่รับเราเข้ามาแต่เริ่มต้นบอกว่าไม่อยากเข้ามาในฐานะลูกหลานเจ้าของ
อืม อืม
คือตอนเรากลัวเหมือนกันว่าเขาไม่กล้าให้อะไรเราทำเขาให้เราไปนั่งนั่งเดินเดินเหมือนไม่ได้รับผิดชอบอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
อ่า คือกลัวไม่ได้ใช้งานเราเหมือนพนักงานทั่วไปใช่ไหมกลัวได้รับสิทธิพิเศษอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อแล้วเราก็จะกลายเป็น
แล้วก็วันที่บอกคุณน้าก็บอกว่าเราเข้ามาแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าเราเป็นพนักงานจริงๆบอกเลยว่าขอเป็นพนักงานบอกขอใช้งานเต็มที่เลยใช้งานหนักใช้แค่ไหนก็ได้เราขอทำเต็มที่แล้วเราก็อยากเรียนรู้ถูกไหมฮะ
อืมอืม แล้วพนักงานคนอื่นเขาเป็นไงแตกตื่นไหม
ใหม่ๆไม่ค่อยมีใครรู้เพราะว่าเขาไม่รู้ผมเป็นใครผมใช้คนละนามสกุลกันแต่แน่นอนแหละผ่านไปสักพักหนึ่งก็
คุณ อ่า เออกระซิบกระซาบรู้แล้ว
ทุกคนก็ต้องรู้แหละ
คนนี้ร้าน
ทุกคนก็ต้องรู้แหละลูกหลานกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยๆช่วงแรกๆเราก็ได้ขึ้นมาด้วยความสามารถที่พนักงานส่วนใหญ่เห็นและยอมรับได้
อ่า อืม ความสามารถ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคนในบริษัทเรากลัวคุณพงษ์กันไหมคะ
ผมว่าไม่กลัวนะ
เออ
พนักงานส่วนใหญ่บอกว่าผมใจดี
จริงเหรอ
ผมใจดีจริงจริง
เออ
คือต้องบอกว่าเราเป็นธุรกิจครอบครัว
อืม
พนักงานเองส่วนใหญ่ๆที่อยู่ด้วยกันเองก็อยู่กันมาอายุงานก็นานพอสมควรกันถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะเราทำงานเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวกัน
อืม อืม
หลักการในการทำงานของผมก็คือทำผิดอ่ะผมไม่ว่าขอให้บอกเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
มีอะไรขอให้บอก
แล้วความสามารถของเราณพงษ์เนี่ย คือเรื่องอะไรที่เด่นๆเลยที่ลูกน้องแบบแซ่ซ้องเรื่องนี้ต้องให้ คุณพงษ์จัดการแน่นอน
คุณน้าเคยบอกผมอยู่ตลอดสมัยผมเริ่มทำงานใหม่ๆคนเรามันมีสองประเภทนะประเภทที่หนึ่งคือเป็นกูรูที่รู้
อืม
ทุกอย่างเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆกับอีกประเภทหนึ่งเขาเรียก Jack of all trades
Jack of all trades
ก็คือ
รู้กว้าง
ไม่รู้อะไรลึกซึ้งมากมายนะแต่เขารู้ทุกอย่างรู้กว้างๆแต่ความรู้รอบตัวเยอะดูภาพรวมๆ คือต้องเลือกว่าคุณจะเป็นประเภทไหน
แบบไหน
ซึ่งต้องบอกว่าผมอะมาในแนว Jack of all trade คือธุรกิจแม้กระทั่ง Ocean Property เองเนี่ยเราทำธุรกิจหลากหลาย มันก็มีข้อดีข้อเสีย
อืม
คือข้อเสียก็คือเราอาจจะไม่ได้เก่งด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษมากนัก
แบบว่าเน้นเรื่องการสร้างตึกใหญ่เน้นเรื่องบ้านจัดสรร
บางคนเขาทำคอนโดขายคอนโด high-end ขายอย่างเดียวเขาก็รุ่ง
อย่างเดียว
หรือทำแนวราบ หรือเขาทำ เซ็นทรัลเขาทำธุรกิจ retail เขาก็รุ่งไปทางด้านนี้ถูกไหม
รีเทล
เราทำอย่างที่บอกเราทำหลายธุรกิจมีตั้งแต่ท่าเรือโรงแรมออฟฟิศสร้างขาย ข้อดีของมันก็คืออย่างช่วงโควิดเนี่ยถ้าเราทำโรงแรมอย่างเดียวเราคงตายไปแล้ว
จริงอืม
อย่างที่บอกโควิดท่าเรือไม่กระเทือน โรงแรมเจ็บหนักนะครับโรงแรมสองโรงที่เรามีเจ็บหนักนะเจ็บหนักนี่คือขาดทุน
อืม อืม
ปิดถูกไหมเราถูกสั่งปิดโรงแรมที่พัทยาผมปิด renovate เลย2 ปี
ตรงโอเชียนมารีนากับที่หัวหินใช่ไหมที่พัทยากับหัวหิน
คือมันไม่มีลูกค้า ใช่ หัวหินเรายังเปิดอยู่แต่ว่าก็ช่วงโควิดก็ต้องขาดทุนแหละ
ดาวอืม
เราเปิดแค่เพื่อเลี้ยงพนักงาน
อืม
การที่ผมบอกผมเป็น Jack of all trade เนี่ยมันก็มีข้อดีเหมือนกัน แต่เราต้องรู้จักใช้คน
อืม
คือผมอาจจะไม่เก่งเรื่องท่าเรือ แต่ผมมี harbor master คือเราทำโรงแรมเราต้องมี GM ที่ดี
อืม
คอยช่วยเรา อาจจะต้องมองว่าเราอาจจะต้องรู้จัก put the right man on the right job
ถ้างั้นอยากจะคุยสองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องบริหารจัดการคน สไตล์พี่พงษ์เนี่ย การพัฒนาคน มองคนยังไง วางคนยังไงให้ถูกงาน
รับคนเข้ามาเนี่ยเอาจริงๆ แรกๆเราค่อยไม่รู้เก่งไม่เก่งนะอยู่ที่เราสอนงานเขา
สัมภาษณ์รู้เรื่องไหม เวลาสัมภาษณ์เราพอรู้ไหม
เอาจริงๆยาก
เออ
เราคุยกับเขาแค่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งครั้งสองครั้งเต็มที่ดูประวัติการศึกษาแล้วก็แล้วแต่ผ่านงานมาเท่าไหร่ก็แล้วเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะเก่งมีความสามารถนะแต่สิ่งที่เราไม่รู้คือนิสัยเขาถูกไหมแต่เราถือว่า
อืม
เขามันเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะผมเน้นอย่างที่บอกว่าเราเน้นความ ซื่อสัตย์สุจริต
อืม มีเหตุการณ์ไหนที่แบบว่ามันลำบากใจ แล้วเราต้องเข้าไปแก้ในเรื่องของลูกน้องก่อนนะ เอาเรื่องของพนักงานก่อน ที่รู้สึกว่าเคยหนักใจมากๆเลย เรื่องเกี่ยวกับบริหารจัดการในฐานะที่เราเป็น MD
จริงๆงานที่ยากที่สุดคือการบริหารจัดการคน
นั่นน่ะสิ นั่นแหละถึงถามเรื่องนี้แหละ
ทุก แทบจะทุกธุรกิจมั้งผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ผมว่านะเพราะว่าเอาจริงๆโอเคเราอาจโอเช่นอาจจะโชคดีเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
ต้องบอกกันว่าอย่างที่บอกฮะเรามาเป็น gen 3ละ บริษัทมีทรัพย์สินมีรายได้พอสมควร อาจจะไม่ได้เริ่มต้น startup business ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆก็จะเป็นเรื่องคนมีตั้งแต่คนเก่าแก่ที่อยู่มานานรวมถึงคนใหม่ที่เข้ามาบางจังหวะที่เราขึ้นมาแล้วคนเก่าแก่เขายังอยู่แล้ววันหนึ่งที่เราต้องเขาเรียกเราต้อง
นั่นน่ะสิ ยังอยู่ เป็นนายเขา
ข้ามเขาขึ้นไปเนี่ยก็มีปัญหาบ้างแต่ว่าก็
เป็นนายเขา ปัญหานี้คืออะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือส่วนใหญ่เราก็ต้องทำให้เขายอมรับ
อืม
ได้ว่าเอ้ยอยู่เก่งนะ
โดนเมาส์ไหมโดนเมาส์ไหม
ไม่แน่ใจอาจจะมีบ้างหรือมั้ง แต่ว่าก็คงมีแหละว่าแบบพี่บางคนแบบโดยเฉพาะอย่างมีผมมีพี่ที่อยู่ที่สมัยก่อนดูสายก่อสร้างมาอย่างเงี้ยเพราะสายตรงนะเราจบก่อสร้างมาเราขึ้นสายตรงเนี่ยเขาก็เป็น
อืม
VP
อืม
คุมสายก่อสร้างมานานวันหนึ่งเราก็ต้องกระโดดไปเป็นนายเขา
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมแต่เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงานกันแล้ววันหนึ่งแล้วก็กระโดดไปเป็น MD เนี่ยก็ต้องเป็นหัวหน้าเขาแต่เราก็ใช้ความเป็นพี่น้อง ที่เราทำงานร่วมกัน
อืม
เขาก็คงเห็นว่าเราทำได้แหละแล้วเขาโอเคเขาอาจจะเข้าใจว่ายังไงเขาไอ้นี่ก็ต้องขึ้นแหละหลายอย่างที่ตั้งแต่ทำงานมาแล้วรู้สึกว่าตัดสินใจยากที่สุด
อืม
แล้วก็ไม่ชอบเลยเป็นอะไรที่ไม่ชอบทำมากที่สุดเลย ก็คือเรียกพนักงานมาคุยแล้วให้เขาออก
คือ ต้องทำสิ่งนั้นเหรอ
ส่วนใหญ่คือจับได้
อ๋อ
มีปัญหาต้องยอมรับนะเราทำธุรกิจมันยังไงก็ต้องเจอเคสที่เรา
ทุจริต
จับได้เรื่องทุจริตส่วนใหญ่ทุจริตก็ไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองแหละ
อืม อืม
สิ่งที่ลำบากใจก็คือเรียกพนักงานมาแล้วบอกว่า
ต้องไป
คุณต้องออกต้องไปนะ
อืม
ก็มีเรื่อยๆแหละจะบอกว่ามีเรื่อยๆไหมบ่อยไหมไม่บ่อยมากแต่ก็มีเรื่อยๆ
อืมเรื่องคนก็คือเรื่องความซื่อสัตย์ที่พี่พงษ์ให้ความสำคัญแล้วก็ต้องทดลองงานทำงาน
ให้ความสำคัญมาก คือผมถือว่าเก่งไม่เก่งเราสอนได้
อืม
ถ้าพนักงานมีความตั้งใจแล้วอย่างที่บอกธุรกิจหลักๆของเราเป็นธุรกิจบริการถูกไหมเรามีโรงแรมเป็นท่าเรือเนี่ยผมถือว่าเราเป็นธุรกิจบริการเราต้องให้บริการลูกค้าเป็น
อืม
service เราต้องมี
อืม
service mind
อืม
ธุรกิจโรงแรมยังไงก็ต้องมีธุรกิจมี service mind
อืม
เก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะซื่อสัตย์ขยันมี service mind สอนได้หมด
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ใน Ocean Group มีธุรกิจอะไรบ้างเรามี Ocean Property แล้วที่เราคุยกันมา
ต้องบอกว่าแม่ใหญ่ คือ Ocean Life Insurance คือบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิต
ไทยสมุทร
นั่นเป็นคุณแม่เป็นแม่ใหญ่
เป็นก็ของครอบครัวเรา
ของครอบครัวเดียวกัน
อืม
ครอบครัวเดียวกันก็เป็นคุณแม่ใหญ่ Ocean Property เนี่ยจริงๆเป็น develop เป็นมือซ้ายมือซ้ายหรือมือขวาก็แล้วแต่นะฮะเป็น developer เนี่ยที่มีหน้าที่เอาที่ดินที่ไทยสมุทรมีมาพัฒนา
อ่า อ่า อ่าอ่า
หลักการเลยสมัยก่อนบริษัทประกันเนี่ย
อ่า
นะลูกค้าฝากเงินมีเงินต้องลงทุน
อืม
สมัยก่อนก็ซื้อที่ดินมีแทบทุกจังหวัดในประเทศไทยเต็มไปหมดเราผมก็มีหน้าที่
เยอะแยะไปหมด อืม
ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเราก็มีหน้าที่เอาที่ที่เรามองว่ามองเห็นว่ามันมี potential เนี่ยเอาขึ้นมา develop
เดี๋ยวเผื่อทุกท่านผู้ชมอาจจะยังงงๆอยู่ว่าบริษัทประกันเกี่ยวอะไรกันกับที่ดิน
ที่ดินคือบริษัทประกันเนี่ย
อธิบาย ได้เงินมา
ก็คือลูกค้าซื้อประกันก็คือลูกค้าเอาเงินมาฝาก
เอาเงินสดมาฝาก
ถูกไหมฮะจนครบกำหนด 10-20 ปีเราคืนเขา
ค่อยคืน
หรือเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราก็คืนเงินก้อนเขาเพราะฉะนั้นบริษัทประกันก็มีเงินสดอยู่ในมือที่ได้ลูกค้าจากเบี้ยประกันที่เก็บมาจากลูกค้านะฮะก็ต้องลงทุน
อืม อืม
ไม่ลงทุนมันก็ไม่ก่อให้เกิดกำไรก็ไม่มี
มี
มีผลตอบแทนคืนให้ลูกค้าถูกไหมฮะมันก็ต้องเอามาลงทุนมันก็ลงในรูปแบบนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือ
เขา ผลตอบแทนค่าตอบแทน
ก็คือสมัยนั้นเขาก็ซื้อที่ดินเก็งกำไรกันซื้อเก็บซื้อที่ดินซื้อทำ
ตอนนั้นคือซื้อมาขายไป
มีทั้งซื้อมาขายไปซื้อเก็บเก็งกำไรหลายๆอย่างครับแล้วก็
ก็เลยคลอดอีกบริษัทหนึ่งมาคือ Ocean Property
ใช่ เพื่อมาเป็น developer
เพื่อสร้างมูลค่าให้กับที่ดินที่ไทยสมุทรได้มา
ให้กับที่ดิน ที่มีอยู่ ใช่ใช่
โอเค ใน Ocean Group มีไทยสมุทรมี
ประมาณนั้น
Ocean Property นี่นึกเป็นพังอยู่นะมีอะไรอีก
ลูกชายคนโตคือ Ocean Glass Ocean Glass คือบริษัทที่ผลิตแก้วน้ำใสๆที่เราซื้อขายกันตามห้างที่เรากินแก้วน้ำแก้วไวน์ใช่แต่
จำได้ แล้ว ก็แก้วไว น์
Ocean Glass เขา listed ในตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วใช่แต่ Ocean Glass คือลูกชายคนโตสุด Ocean Property ลูกชายคนรอง
เอาลอง
แล้วก็มี บริษัทบรรดารากรุ๊ปที่ทำโรงแรมบริษัทที่ทำโรงแรมโดยเฉพาะลูกอีกคนนึงก็
ทำโรงแรม
ทำโรงเรียนนานาชาติ
คือตอนนี้เนี่ยเราได้เห็น umbrella ของ Ocean Group นี่หมดยังคงมีอีกจุกจิกจุกจิกแล้วเนาะหลายอันเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ประมาณนี้ อื่นๆมันเป็นเล็กๆน้อยๆ
Ocean Property ทำไมไม่อยู่อ่ะ
จริงๆมีบริษัทเดียวนะที่เข้าตลาดหลักทรัพย์คือ Ocean Glass
อ้าวแล้วไทยสมุทร
ไทยสมุทรเป็นมหาชนแต่ไม่ได้ listed
ไม่ได้ listed
เป็นมหาชนแต่ไม่ได้ listed
เพราะว่าอะไรมีเหตุผลอะไรไหมอยากคือหลายๆคน
บริษัทส่วนใหญ่ที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่เลยก็คือต้องการโต หรือไม่ก็ต้องการขายส่วนหนึ่งแล้วก็ acquire ขายหรือเพิ่มทุนก็คือการเติบโตการเติบโตเพิ่มทุนโอเชียนเองเราไม่ได้เน้นเรื่องเงินทุนเคยมีทั้งเซ็ต
ติดต่อมา
ช่วงก่อนโควิดนะ4-5 ปีแล้วช่วงเซ็ตเขาติดต่อเข้ามาถามอยู่เหมือนกันบอกเฮ้ยรายได้ผลประกอบการอยู่ดีนี่สนใจไหมล่ะ
เข้าสิ
เขาเนี่ยเขามาคุยได้นะเขาแนะนำได้นะ
มาจีบมาจีบ
บอกว่า
ไม่เอา
จะได้ไม่มีใครมากดดันเรา
ใช่ไหม
เดี๋ยวเครียดหนักกว่านี้นะนี่ผมหงอกจะหมดหัวแล้วเนี่ย
อันนี้ยอมที่เห็นนี่คือยอม
ถ้าเข้าตลาดนี่คือหมดหัวเลยนะ
หมดหัว
อันนี้ยอม
กดดันทำไม
พอกันละมั้ง
อย่ามาพูดถึงอย่าพูดถึงอย่าแซวค่ะเดี๋ยวฉันน้ำตาแตก
พอกัน พอกันแหละกดดันเดี๋ยว
กดดัน
ไม่มีเวลาให้ครอบครัว
ทำอสังหารวยจริงใช่ไหมเดี๋ยวเอายืนยันข้อหนึ่งก่อน
มันก็มีทั้งประสบผลสำเร็จและไม่ประสบผลสำเร็จถามว่าตึกร้างๆโครงการร้างๆที่เราเห็นก็มี
ก็มี
แต่ถามว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆตั้งใจทำผมเชื่อว่าโอกาสประสบผลสำเร็จสูงกว่าอยู่แล้ว ก็อาจจะศึกษาหาความรู้ก่อนจริงๆเดี๋ยวนี้มีให้เรียนเยอะแยะไปหมดนะฮะอสังหาเดี๋ยวนี้คอร์สสั้นคอร์สยาวเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ศึกษาเรียนหาความรู้ปรึกษาคนที่รู้ได้ก็มีคนเริ่มต้นทำสตาร์ทอัพเยอะเยอะเหมือนกันผมก็เคยเรียนนะสมัยก่อนที่เขาเรียนกันใน RECU อันนั้นเนี่ยผมก็เรียนผมเรียนมาสัก10 กว่าปีแล้วฮะรุ่นบุกเบิกหน่อย ก็มีตั้งแต่พ่อแม่มีที่ดิน อยากให้ลูกเอาลุกขึ้นมาพัฒนาอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆทำโปรเจกต์เล็กๆเพราะนั้นถามว่าลูกหลานที่ลุกขึ้นมาสตาร์ทอัพทำอสังหาแล้วมีไม่มีเยอะฮะก็ถ้าตั้งใจทำผมว่าก็ประสบผลสำเร็จทั้งนั้นนะฮะ
คำว่าตั้งใจทำคืออะไรพี่พงษ์อะไรคือเป็นเทคนิคที่หรือเป็นสิ่งที่มันต้องใช้ความ
คืออย่าทำตัวเหมือนลูกเศรษฐีถ้าคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเป็นลูกเจ้าของชี้นิ้วสั่งอย่างเดียววันๆไม่เคยเดินตรวจไซต์งานเลยไม่กล้าตากแดดไม่กล้าตากแดด
ลงไปดู ใช่ใช่ใช่
กลัวฝุ่น
อืม
ไม่รอดนะ ต่อให้คุณไม่มีความรู้เลยเนี่ยนะฮะแน่นอนแหละคุณก็ต้องมีลูกน้องนะคุณอย่าขอให้คุณถามอ่ะมีคนคอยถามไว้อ่ะเอ้ย หรือว่าเวลาเขาเบิกตังมาเอ้ยทำงานถึงไหนถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยคุณดูคร่าวๆว่าเอ้ยเขาเบิกสมมติเขาเบิกค่าสุขภัณฑ์มาเขาบอกเขาติดตั้งสุขภัณฑ์เสร็จละคุณเดินไปตรวจมันมีไม่กี่ชิ้นน่ะของไม่ยังกองอยู่อย่างเงี้ยไอ้แอร์ยังไม่ติดเลยทำไมเบิกตังค่าแอร์มาแล้วอะไรเงี้ย
เออมันก็ต้องเอะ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 ใช่ไหมอืม
มันก็ต้องรู้ก็ต้องถามได้มันก็ไม่ได้แบบถึงแบบโอเคถามว่าโกงสเปคมัน ก็มีบ้างอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นแต่ไอ้ที่คุณมองเห็นมันก็โกงกันไม่ได้หรอกถ้าคุณดูนะ
อืม
ผมว่าถูกฝึกเรียนรู้มาตั้งแต่อย่างที่บอกผมเริ่มงานอิตาเลียนไทยเนี่ยสมัยก่อนผมขับรถไปทำงานที่หนองงูเห่าเนี่ย เรียกว่า ถนนทางเข้านี่ลูกพระจันทร์น่ะถูกไหม จริงๆสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็อย่างที่บอกแหละฮะมันก็ต้องตากแดด
อืม
ทำงานกับคนงาน
เป้าหมายชีวิตของ MD คนนี้อ่า
ตั้งใจเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีกประมาณสัก5ปีข้างหน้าตอนเราประมาณสัก50หรือไม่ก็50ต้นๆเนี่ยอยากจะ semi-retire
เราจะทำอะไร
อยู่กับครอบครัว
อืม
ช่วยงานบ้างแหละแต่อยากจะปลูกฝัง gen ที่3เหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเขาอายุน้อยกว่าตั้งใจว่าเนี่ยจะสร้างธุรกิจรอไว้ให้
ธุรกิจ
เนี่ยทำโรงเรียนทำนั่นทำนี่พยายามจะแก้ปัญหาทำทุกอย่างปลูก
เพื่อให้
เตรียมแต่งตั้งพร้อมๆ
จริงป่ะ
เพื่อให้เขาเข้ามา run ต่อ ผมไม่อยากทำไปตลอดชีวิต
โอ้ใครอยากจะรวยเนาะ
ผมก็อยากจะพักเหมือนกันใช่แต่หมายถึงว่าแน่นอนแหละเราก็ต้องวางรากฐานที่ดีให้เขาก็ต้องให้เขาเข้ามาเริ่มต้นก่อนแล้วค่อยๆเรียนรู้สอนงานเขาอาจให้เวลาเขา
เออ เออ
2-3 ปี
อืม
จนวันหนึ่งเขาพร้อมแล้วให้เขาขึ้นมาเราเองก็จะได้
เออ
step ขึ้นมาอีกทีหนึ่งใช่
อัพไป อืมแต่ไม่ step out
ก็ถึงจุดจุดหนึ่งก็คงจะ
ไม่ต้อง step out
แหละใช่
แต่ step up ก่อน
แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นเต็มตัวก็กินปันผลบ้าง
เก็บผล
คนอื่นเขาสบายกันแล้วเราก็อยากจะสบายอย่างเขาบ้าง
ชีวิตดีเนาะ คือชอบมากเลยที่วางแผนเอาไว้แล้วก็วางแผนเป็นมองภาพรวมเนาะมองภาพรวมของครอบครัวของธุรกิจแล้วก็ ของตัวเองด้วย
ธุรกิจครอบครัวหนึ่งในหลายๆอย่างที่ยากที่สุดก็คือจะวางมือและหาคนมารับช่วงต่อ
หาคน แล้วถ้าเกิดว่าลูก
เราลองเคยถามคุณพ่อไหมว่าคุณพ่อเคยคิดยังไง อ้าว
พ่อบอก
วันหนึ่งพ่อเขาต้องคิดว่า เขาคงไม่ทำไปตลอดไปอ่ะถูกไหม
เขาคงทำตลอดไป
เฮ้ยเขาต้องตั้ง
คุณก็รู้เขาทำตลอดไปค่ะ
เขาก็ต้องคิดอยู่ลึกๆแหละว่าวันหนึ่งเขาต้องวางมือแล้วเขาก็ต้องอยากปั้นทายาทเขาขึ้นมารับช่วงต่อเขาให้ได้
เหรอ อืมพอไหวไหมอ่ะ
โอ้ยเก่งอยู่แล้วทำได้นี่ไงแต่นี่เขามารับช่วงต่อแล้ว
เฮ้ยโอยกันไปโอยกันมา
จะทำจนอายุ70เหมือนคุณพ่อหรือเปล่า
เขาอย่าไม่พูดตอนนี้ค่ะยังไม่พร้อมเออ
แต่ว่าก็เป็นหนึ่งที่ต้องคิดเหมือนกันว่าเพราะว่าเราเห็นเขาเรียกธุรกิจครอบครัวหลายๆธุรกิจเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามาถึง
ใช่แต่จริง
third gen เนี่ยมักจะไปไม่รอด
ไม่รอดใช่
ไปไม่รอดเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือไอ้ third gen เองมันไม่เอาเพราะไอ้พวกเนี้ยคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด ถึงเวลามันไม่เอาละมันไม่อยากจะทำแล้วไม่อยากลำบาก้ละ
อยากสบายแล้วโอ อืม
เราเองอาจจะยังไม่อยู่ในเจนนั้นเท่าไหร่เรายังลำบากอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองอ่ะเออ
เรายังลำบากอยู่แต่รุ่นลูกเราอาจจะเริ่มมีความรู้สึกนั้น
ใช่
เราต้องคิดว่าหลังจากรุ่นเราอ่ะไอ้รุ่นต่อไปมันจะทำต่อหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ธุรกิจครอบครัวมักจะ
มีปัญหานี้
ไม่ใช่ธุรกิจไปไม่รอดนะ ลูกไม่อยากทำ
เจ้าของเออ
ลูกไม่อยากทำสุดท้ายต้องขาย
เออ
เห็นเยอะเหมือนกัน
ซึ่งก็อาจจะดีก็ได้
ก็อาจจะดี
เออ
ลูกก็อาจจะคิดว่าเขาไม่ต้องทำดีกว่า
ก็ได้เงินสด
ขายได้เงินไปก้อนหนึ่งเอาไปทำอะไรก็ได้กินดอกเบี้ยกินปันผลก็สบายไปละ
แล้วก็ไปลงทุน เออ สบายละ
สบายไปแล้วก็
เออ
เด็กอาจจะคิดอย่างนั้นใช่
มีอะไรที่จะฝากคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจนี้ไม่
ไม่ว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยขอให้ ตั้งใจทำกับมัน
อืม
ผมว่าความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นหลักพื้นฐานที่สุดของการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเริ่มต้นมาคิดไม่ซื่อตั้งแต่เริ่มทำนะไปไม่รอด
อืม
ช้าเร็วยังไงยังไงเรื่องก็แดงยังไงยังไงยังไงก็ต้องมีคนรู้
อืม
คุณอยู่ไม่ยั่งยืนอยู่ไม่นานเราทำอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่มา35ปีนะ เราทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาตลอด มันยืนยาวกว่า
อืม
ไทยสมุทรอยู่มา70ปีแล้วก็น่าจะใช้หลักการเดียวกันโดยเฉพาะเขาอย่างว่าเขาเป็นประกันชีวิตนะความเชื่อใจของลูกค้าเนี่ยสำคัญที่สุดอยู่แล้วเราเองก็อาศัยไอเดียหรือหลักการในการทำธุรกิจเนี่ยสืบเนื่องมาจากบริษัทแม่อยู่แล้วเพราะเราไม่ทำอะไรที่เป็นการเอาเปรียบใครหรือดูเหมือนเราไปโกงเขา
อืม อืม
เราไม่ทำ